สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาอ่อมเนื้อใส่ผักชีลาวเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย เนื้อจ้า ยายใส่เนื้อสันนอกจ้า ผักก็มีต้นหอม ผักชีลาว ตะไคร้ ผักกาดกวางตุ้ง ใบมะกรูด พริกลูกโดดจ้า เครื่องพริกแกงเฮาก็มีพริกสด พริกแห้ง หอมแดง กระเทียมจ้า เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า เกลือ ชูรส ข้าวคั่วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาตะไคร้มาหั่นจ้า เพื่อเฮาจะตำใส่เครื่องพริกแกงจ้า เฮาก็หั่นตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาผักมาหั่นจ้า ผักชีลาว ผักนี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า หั่นผักเสร็จแล้ว เอาผักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาต้นหอมมาหั่นไว้จ้า หั่นต้นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็เอาใส่จานพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาผักกาดกวางตุ้งจ้า มาหั่นไว้ ผักกาดกวางตุ้งลำต้นมันใหญ่ เฮาก็จะหั่นผ่าแบ่งครึ่งจ้า ให้มันชิ้นน้อยลง มันจะได้ต้มสุกง่ายจ้า เฮ็ดอ่อมเนื้อวัวนี่ต้องใส่ผักหลายๆ จ้า ผักก็หลากหลายแล้วแต่เฮาชอบเลยจ้า แต่ต้องใส่ผักชีลาว ต้นหอม ใส่หลายๆ จ้า จะได้หอม เฮาก็หั่นผักเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วเอาผักไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมาหั่นเนื้อจ้า หั่นเนื้อ เฮาก็จะหั่นชิ้นพอดีคำจ้า แต่ก็แล้วแต่ชอบจ้า หั่นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ หั่นได้ตามชอบเลย หั่นเนื้อเฮาก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาใส่จานพักไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมาตำเครื่องพริกแกงกันจ้า ใส่ตะไคร้ลงไปตำก่อน ตำให้ละเอียดจ้า เราก็ตำตะไคร้ละเอียดแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่พริกแห้ง พริกสดจ้า ลงไปตำก่อน เสร็จแล้วก็ใส่เกลือจ้า จะได้ตำละเอียดง่าย ตำพริกละเอียดประมาณนี้พอแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปตำ เสร็จแล้วก็ตำคลุกเคล้าให้หอมแดงกับกระเทียมละเอียดเข้ากันกับพริกจ้า เราตำพริกหอมแดงกระเทียมละเอียดประมาณนี้พอแล้วจ้า ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเตรียมอ่อมเนื้อกันเลยจ้า เอาหม้อใส่พริกแกงที่เราตำไว้ แล้วก็เอามาตั้งไฟจ้า เสร็จแล้วก็คั่ว คั่วจนกว่าว่าให้พริกแกงเรามีกลิ่นหอมขึ้นมาจ้า คั่วไปเรื่อยๆ พริกแกงเราก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วจ้า พริกแกงเรามีกลิ่นหอมแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อลงไปจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เนื้อกับเครื่องพริกแกงเข้ากันดีจ้า คั่วเนื้อกับเครื่องพริกแกงไปเรื่อยๆจ้า คั่วเนื้อกับเครื่องพริกแกงมา เนื้อก็ติดก้นหม้อ เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งจ้า เสร็จแล้วก็คั่วต่อ คั่วไปเรื่อยๆ พอเนื้อสะดุ้ง ใส่น้ำล้างครกลงไปจ้า อ่อมเนื้อนี่เราก็จะบ่ใส่น้ำหลายเกินไปจ้า หรือก็แล้วแต่คนชอบจ้า อยากซดน้ำก็เพิ่มได้จ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไป ใส่น้ำล้างครกลงไปแล้ว คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน น้ำอ่อมเนื้อเราน้อยไป ยายก็จะเติมน้ำไปอีกจ้า เติมน้ำลงไปอีก 1 ถ้วยน้อยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่เกลือจ้า คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วก็ปิดฝาต้มให้เดือดจ้า หม้อแกงอ่อมเฮาก็เดือดแล้ว เสร็จแล้วเฮาจะมาปรุงรสชาติกันเลยจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าก็ใส่ 1 ทัพพีไปก่อนจ้า ต้องซิมเบิ่งก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ชูรสจ้า ใส่ใบบักหูดจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะซิมรสชาติเบิ่งจ้า รสชาติพอดี กลมกล่อม แซ่บจ้า รสชาติได้แล้ว เสร็จแล้วใส่ผักจ้า ใส่ผักกาดกวางตุ้งลงไป แล้วก็ผักชีลาว ใส่ต้นหอมจ้า ใส่ผักทุกอย่างลงไปแล้ว เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ผักโดนความร้อนให้ทั่วถึงจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่วจ้า ใส่ข้าวคั่วลงไปเลย เสร็จแล้วก็คนให้ข้าวคั่วกระจาย ให้โดนความร้อนให้ทั่วถึงจ้า สุดท้ายก็ใส่พริกลูกโดดจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วปิดฝา ต้มต่ออีก 2 นาทีจ้า ต้มให้ข้าวคั่วสุก ผักสุก เฮาก็ต้มต่อมาครบเวลาแล้วจ้า กลิ่นหอมเลยจ้า คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมเนื้อใส่ผักชีลาว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกลงจากเตาเลย อ่อมเนื้อใส่ผักชีลาวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมเนื้อใส่ผักชีลาว เฮ็ดง่าย เครื่องปรุงก็บ่หลาย เป็นอาหารง่ายๆ แบบบ้านๆ กินเป็นกับข้าว หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็ได้จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาตักใส่ถ้วยกินกันเลย อ่อมเนื้อใส่ผักชีลาวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาซิมรสชาติเบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใดแหน่ รสชาติของอ่อมเนื้อใส่ผักชีลาว รสชาติกลมกล่อม แซ่บนัวน้ำปลาร้า หอมกลิ่นข้าวคั่ว หอมกลิ่นผักชีลาว เนื้อก็บ่เหนียวจ้า อ่อมเนื้อใส่ผักชีลาวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมเนื้อใส่ผักชีลาว จะกินเป็นกับข้าว หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม